สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของคำพาพาโชคนะครับ อ่าแอดได้มาตามเนาะตัวเลขตัวเด็ดตัวดีฝาก เอฟ ซี เนาะทางไกลทางไกลเด้อพี่น้อง ศาลปู่ตาครับ นี่แหละครับ ศาลปู่ตาพญานาคบ่ครับหัวเป็นหากไม้เนาะครับมันเนาะ ตาแดงๆครับ มาเบิ่ง ว่าเพิ่นสิให้แนวทางจังไดเนาะพี่น้องเนาะ พอกระจำอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเนาะ อ่า ทุกท่านทุกคนเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับอันนี้บริเวณเนาะครับเนาะ
คือแม่ครูบ่คะแต่ส่วนตัวตอนนี้
กู้ปูดำเพิ่นก็อยู่ข้างในเพิ่นล่ะครับ
ส่วนตรงๆนะคะ
มุงหลังคาบ่ทันได้แล้วครับกำลังมุงหลังคาอยู่ครับ มีทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศครับฟ้าครึ้มพี่น้อง
ค่ะได้เห็นเนาะค่ะแม่ครูเห็น เนาะค่ะห้านี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะ ห้านี่ค่อนข้างชัดเจน เนาะค่ะห้านี่แม่ครู อ๋อมีห้ามีหนึ่งเนาะค่ะ
บริเวณนะครับเนาะ
ค่ะ มีผู้ใดเห็นคือแม่ครูบ่คะ แม่ครูเห็น ตัวเลขเจ็ดนี่จะบ่ชัดเจนเนาะค่ะแต่หนึ่งห้านี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะค่ะ หาหนึ่งเนาะค่ะ ตัวตัวตัวเลขเจ็ดนี่ค่อนข้างห่างไก่เนาะค่ะห่างกันอยู่เนาะค่ะ ห่างมันจะเป็นคลื่นคลื่นเนาะค่ะ แต่แม่ครูเชื่อเตือว่าคนหลายๆคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็คงจะเห็นกับแม่ครูเนาะค่ะ คือหนึ่งห้าเนาะค่ะ
ผม
มาเมืองเนาะค่ะก็คืออา เจ็ดอยู่ห่างเนาะค่ะ
สี่ไปมองนั่นสี่
มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้า เนาะค่ะที่แม่ครู่เห็นเด้อนี่ ค่ะ กะ
เออนี่นี่อยู่ส่วนมาเลย
มาเมืองเนาะค่ะว่า เอ่อ ที่แม่ครู่มาสถาน <coughs> ที่แห่งนี้เนาะค่ะว่าเอ่อแม่ครู่ก็ ยังจะเห็นชัดเจนอีกคือเก่าบอเนาะค่ะแต่ตอนนี้เห็นเจ็ดหนึ่งห้าเนาะค่ะ เห็นเจ็ดหนึ่งห้า ถ้าผู้ใด เห็นมากกว่านี้ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเพราะว่า รอบนั้นแม่ครู่มานี่ค่ะเห็น เจ็ดห้าตรงๆตัวใหญ่มากเนาะค่ะแล้วแม่ครู่ก็จะบอกเอ่อ ทางทีมงานเนาะค่ะว่าเนี่ยแม่ครู่เห็นเจ็ดห้าอยู่หมองนี้อย่างเสียเนาะค่ะ และหนึ่งห้านี่แม่ครูก็เห็นเนาะค่ะหนึ่งห้าถ้าอยู่ในเอ่อถ้าใครได้ดูใน ที่แม่ครู่จอไว้อย่างเสียเนาะค่ะจะให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่า เอ่อหนึ่งห้าอยู่ตรงใดเนาะค่ะเจ็ดอยู่ตรงไหนอย่างเสียเนาะค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือส่วนตัวแม่ครู่เห็นหนึ่งห้าเนาะค่ะ จะเป็นหนึ่งห้าบอ กะจังมาเมืองเนาะค่ะว่า วันที่สิบหกเดือนแปดเนาะค่ะ หก ห้าเนาะค่ะจะจะเป็นสิบห้าบอจะเป็นเจ็ดหนึ่งห้าไหมเนาะค่ะ จังมาเมืองเนาะค่ะ แต่จะเห็น ทางนี้จะไม่เห็นเนาะค่ะทางนี้จะไม่เห็นเห็นแต่มองนี้ค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้ ตรงนี้แม่ครู่จะเห็นเนาะ แม่ครู่บ่ได้ไป บ่ท่านได้ไปสัมภาษณ์กระจำเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้กระจำกระจำเพิ่นก็กำลังเดินมาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะกับทีมงาน
นี่ละ
ค่ะ
นี่เบิดบริเวณนี่ละ
ย่างต่อแถวคือจังงานเป็ดน้อยนี่ล่ะค่ะ เอฟซี
นี่ว่ามากหลายเนี่ย ไป ตัวนี้ช่องว่าพี่เด้อจะให้คนกายมาขึ้นเห็นคนเห็นนี่ช่องว่าอีกพ่อนี่ใช่หรอครับ เป็นเลขสิบก็เลขสี่พันก็เลขสี่พันให้ เป็นไรยังมาแถวนี้ไอ้คนยึดเทียมทางมาให้เห็นผู้คนบอกคนเห็นผมคนพ่อโซ่ไล่ไม่เอาลงมาไล่ผู้ถามคนมาไล่ครับบอกกันนี่
อืม ค่ะ เอฟ ซี เห็น เห็นตัวใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ
มานั่งนี้
อันนี้จะเป็นป้าย ขึ้นเมื่อวันที่เนาะค่ะ
มันเป็นน้ำตกไหลลงมานี่
อันนี้อาจจะเป็นป้ายที่เพิ่นเริ่ม
เรามีความหมายว่าพ่ออยากได้หนูเรื่องระบาด
ขายมือกว้างอะไรเนาะ
เฮ็ดดอนปู่ตาเนาะค่ะ
อันนี้เฮ็ดเป็นช่วงผมฤาษีพ่อที่ระบาดนี่นะ
ที่เอา เอาอันนี้มาเนาะค่ะ
เนี่ย
เอา
เนี่ยเฮ็ดเป็นผมช่วงผมฤาษีพอ
เอาขอนไม้ขอนนี้ขึ้นมาเนาะค่ะ
เอามากวนซะนี่แล้วก็
เราเป็นหัวพญานาค
ขึ้นพ้น
ค่ะแต่เป็นหัวพญานาค
เข้าไปปูฤาษีเนี่ยแจ้งช่วงผมฤาษีเรา
ซึ่งมีหลายๆคนเนาะค่ะที่จะนำรถมาเอาเนาะค่ะแต่ว่า
นี่ คือผมบางลายเราเฮ็ดเป็นผมย่างๆ
ครับ
เอ่อรถคันใด
พูนช่วงผมฤาษีพอเด้อ
มาเอาก็ติดเนาะค่ะ
อันนั้นคือพวงมาไล่ของค่อยพอนั่น
ซึ่งเอาขึ้นรถแล้ว
น่ะอ้อมอ้อมข้อพอเลย
ครับ
ละเพิ่นได้กิ่งลงมานี่เนาะค่ะประวัติของเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็
พวงไล่ของค่อยพอแล้วก็เฮ็ดผมพอนี่เอาขึ้นโคนแล้วบังน่ะนี่เด้กำลังสิขึ้นไปแล้วน่ะ
เอารถเครนเอารถหยังมายกกะบ่ไป
ครับครับ
ผมฤาษีเด้เนี่ยที่แต่งเราเนี่ย
เนาะค่ะก็เลยอยู่นี่เลยเนาะค่ะ
นี่บอกครับแต่งเป็นห้านขึ้นไป
ซึ่ง
แต่งขึ้น
นี่ก็
กระจำเพิ่นจะสื่อสาร
ห้านแล้วเราว่ากวนอยู่นี่
อันนี้ต้นหยังล่ะพ่อ
ได้ว่าเพิ่นอยากอยู่นี่เพิ่นจะบ่ไปไส
กระทบโลกกับต้นอัน
ต้นครับต้น
เนาะค่ะ
อันนี้มันแนวซื้อมาหรอนี่นะ
นี่ค่ะ นี่คือหัว
ครับ แล้วเราเพิ่นก็สิเท้าเครือขึ้นพุ่นแม่นบ่
ต้นกระทบโลกกัน ข้าวเครื่องกันพูนละ
เป็นทรงผมฤาษี
ช่วงผมฤาษี
โอ้แต่งไว้ตามความ
เราก็จินตนาการเองว่าเรียกเพราะว่าปูหรือปูบอก
ครับ
นี่คือความ แล้วก็จบผ่านพอบางเนี่ยคนมาบอกอย่างเล็บ
ครับ
ถ้าบางเล็บพอเล็บพอนี่ปลาอย่างข้าดีที่ ดีที่ก็ค่อยเป็น
ครับ
เล็บพอคนเราไปอย่างไรเนี่ยค่อยบอกก็ได้ยินได้เล็บ เอามาติดเนี่ยแล้วก็ยังว่าบ่เขียนซื้อไว้บ้านเมียงเพิ่นบ่รู้จักที่ว่าเล็บพอว่าเด้เนี่ยนั่น
เพิ่นบอกไปเอาเล็บ
เพิ่นบอกว่าเล็บเพิ่นพร้อมนี่นั่นน่ะนี่มานั่นน่ะอันนี้นี่
ตอนตีสี่ โอ้เล็บพญานาคนั่นบอก
นี่นี่นี่ นี่นี่ได้ไปอย่างข้า ไม่แม่ยายแหวนแล้วเบิ่งเล็บพอมานั่นดอก
นี่ครับ
อ่า
อันนี้บ่เป็นฝันนี่นี่ยังความแบบนี้นั่นนี่เล็บพญานาคนี่ป้าอย่างข้า
ไป เพิ่นว่าบอกให้ไปเอาอยู่ในป่า
เอา
เล็บพออยู่ในป่าว่าซั่นครับไปนำเอา
บาดนี้เราเราเล่นสาธิตเดี๋ยววางที่บาดนี้
ครับ
หัวพ่ออยู่นี่พ่อที่ยุงที่เด้อ เล็บพ่อนี่ทั้งนึงทั้งที่จมดินอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม อันเงื้อขานี่เงื้อให้ตัวนี้พ่อ
ครับ
ที่แรกก็ตาแดงมาใส่แล้วมาตาแดงดิ
ครับ
พ่อมักตาสีชมพูเลยมาเปลี่ยนตาให้
ครับ
ตอกตาไก่ตอกสามบาท
นี่นี่นี่เป็นเล็บเนาะ ครับส่วนนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นหัวเนาะเป็นทรงส่วนหัวพญานาค
ตัวนี้เป็นหัว ก่อนผมจะได้มาอย่างไรบัดงูใหญ่ขดเต็มในโกนี้หันละปูนั่นนี่ปู
งูใหญ่ขดอยู่ในโกนนี่บ่
งูใหญ่ขดในโกนี้
อืม
พอเพิ่นให้ผมเป็นตาพิเศษเด้ผมให้เพิ่นสิให้ผมรู้เบิดเห็นเบิดกูอย่างเด้
ครับ
เนี่ยงูใหญ่บัดนี้ โอ้อยากได้บ่ปูนั่นเพิ่นสิโดนจิตโดนใจผมเด้คันผมยังสินี่แสดงว่าเพิ่นอยากได้
ครับ
นี่ว่าเสาหัวคือกันเนี่ย
ครับ
เพิ่นอยากได้ต้นใดนี่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าเฮาไปนี่โดนใจตัวอึกเบิดนั่นล่ะ
ส่วนปากข้างล่าง อันนี้ขึ้นไป
อ๋อ ครับ
บาดนี้เอามาพาพาเครื่องให้พ่อเด้อว่าซั่น
เป็นเป็นเป็น
อืม
เฮ็ดริมใส่พ่อพร้อมตีริม ตีริมใส่พ่อพร้อมได้ริมแล้วก็ริมริมโขง
เนี่ยเนาะค่ะ ประวัติก็
ครับ
ริมโขง
คงจะได้
ในริมโขงให้พ่อ
นี่แหละที่ไปที่มาครับผม
อืม
เนี่ย ยังว่าเอามาแล้วรถไถลากมาแล้วบาดนี้เดี๋ยวอันนี้นี่
ปูเพิ่นมาอยู่คือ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 ครับ
วันศุกร์ที่สี่สามค่ำนั่นเดือนสามเวลาบ่ายสามโมง
งานอยู่
ก็สิลากอันนี้ฮอดเพิงอยู่นี่โอ้ยแม่นี่นี่แม่เพิง
ครับ
คนอยู่น้ำกันนี่ประมาณจักยี่สิบกว่าคนบ่นี่เห็นเพิงน้ำกันท่วงนี้
นี่นะครับวันที่นะ
ครับ
ลากไปมามือนั่น เอาบาดยามนี้เพื่อกันเห็นบ่ล่ะเห็นหรอกถามกันบ่มีผู้ใดเห็นเดียวเฮ็ดไปจังได๋เด้อเพิ่งบึ้นบึ้นนี่มือมือหลากมา หลากมาเปิบบาดนี้ ก็มาเข้ากับขี้หินสองก้อนนี่พอดีเดียวเนี่ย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 
อืมสองก้อน
เนี่ย บาดนี้ก็เลยปู่เลยบอกนิทานอยู่ฟังเลยบาดนี้เอา
ครับ
หินสามก้อนนี่พญานาคผู้เลี้ยง
เอ่อถามแม่ครู่เมืองอยู่ได้
เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนาะค่ะแต่ก็บ่รู้ว่า
เลี้ยงให้
เอฟ ซี จะมองเห็นบ่เนาะค่ะ
ให้พญาคันคากขึ้นไปรบกับพญาแถนเนี่ย
แม่ครู่จะเห็นมีเจ็ด
ครับ
เนี่ยมันเป็นนิทานในเรื่องหนึ่งเด้
มีหนึ่ง
อืม
พญานาคเป็นผู้สร้างเองหินสองก้อนสามก้อนปุ่นก้อนหนึ่งทั้งใน
มีห้า ค่ะเจ็ด
ครับ
ครับ
เจ็ดนี่เป็นตัวใหญ่
มันสิอยู่นี่ตั้งแต่
ค่ะ
อันใบไม้ปกอยู่พุ่นละ
ครับ
จังมาแตะไสล่ะอยู่นี่
ค่ะก็คือเอ่อ
ครับ
เนี่ย
กับมาเมืองเนาะค่ะ
มันสิเป็นอัน
ลากกับอีกคู่หนึงแม่ครู่จะเห็น
หินสามก้อนให้ให้พญานาคขึ้นไปรบกับพญาแถน
แต่ว่าตอนตรง
อืม
เห็นว่าเนี่ย
นี้จะไม่เห็นค่ะไปยืน
ครับ
ขันลบอยู่น้ำ
ข้างๆแม่ครู่จะเห็น
ให้เป็นกบเขียนหอยปากกุ้ง
เป็นสองห้าเนาะค่ะค่ะ
ครับ
ขันลบอยู่บนบก
แต่ตรงนี้เห็นชัดเจนเนาะค่ะมือ
ให้เป็นสร้างมางัวควาย
ครับ
ยังไงกับ
ขันลบอยู่ทั้งฟ้าให้เป็นหงส์
อืม
ละวาน่ะ
ครับ
ใจบุญ
แล้วบอกนิทานดูฟัง
เห็นคือ
ครับ
เนี่ย
อ๋อครับ
บอกนิทานดูฟัง
ค่ะ
อืม
ใช่
บานี้ผลลบอันออกมา
ซึ่งซึ่งเจ็ดมันจะอยู่ห่าง
พญาคันคากกันผู้ชนะ
ห่างเพื่อน
อ่า
ค่ะห่างห่างเพื่อนซึ่งตอนแรกๆเลย
ก็เลย อัน สร้างพญาแถนนี่เฮ็ดฝนตกเฮ็ดบังไฟตกลงมาเนี่ยแล้ว
ก็คือ เจ็ดมันจะห่างเพื่อน
อืม
บอกนิทานดูฟัง
ห้าจะอยู่ใกล้กันเนาะ
อืม
เนี่ย
ครับ โอ้มีหินใหญ่สองสาม
แม่
นี่หินสองก้อนหินนี่ที่อยู่นี่แต่
ก้อน
แม่นค่ะตัวแต่ตัวนั้นคือจะเป็นใหญ่
แต่พัดใดที่บ่ได้บ่ได้มาแตงเนี่ย
ครับ
เลยเนาะ
เนี่ย
โคนตรงนี้เป็นโคน
แต่ว่าอันนี้ก็ใหญ่อยู่
โอ
ครับก่อนที่จะออกมา
้
ค่ะแล้วก็แม่ครู่ก็จะบอก
งูใหญ่ขดอยู่ในนี่หลายตัวครับ
นี่กดอยู่ในนี้โดนใจตัว
คนเนาะค่ะให้มึง
จังที่ขันผู้อยากได้ผมสิโดนใจผมนี่ที่แรกเนี่ย
แต่พูดถึงว่าหันเฮามาเมืองในโทรศัพท์เดี๋ยวแม่ครู่ก็จะ
รถตามมากๆกับปึ้งนึงมาไล่เลยกับรถความ
สี่ให้ทีมงานเมือง
เห็นมาเนาะพี่น้องเนาะ
มาจุดเพื่อปกหินสองก้อนนี่เลย
หาบ่เนาะค่ะ
เบิ่งเด้อครับ
ค่ะ
ว่าเดียวเทียบปูนได้ยังไงอยู่ดอกเป็นบันไดขึ้นพองามแล้วว่าโอ้ยงามคนไอ้ผีโอ้งามผีกับคนงามแนวว่าซั่นดอกพอก็ฉันดอกกันนะว่าสิ
เห็นตัวใดบอกเด้อพี่น้องเด้อ เอาถือกล้องนิ่งๆให้
ครับ
แต่งให้ใหม่อยู่
ครับ ครับผม
แต่งให้ใหม่อยู่ดอกบันไดขึ้นเรื่อยบันไดขึ้นเรื่อยน่ะ
มองมุมนี้จะเห็น นะคะ
บันไดขึ้นตัว
เห็นปะคะ
บาทนี้ไป
ถ้ามองมุมนี้แม่ครูจะเห็นเนาะค่ะสองหา
คุยกันในแนวทางตัวเลขเนาะครับบัดนี้เนาะ
แล้วนี่เพิ่นบอกเบิดนั่นล่ะ
สวยขาวจั๊วะเนาะค่ะ ขาวจั๊วะสองหาแต่มุมมุมด้านโน้นจะมองเห็นเจ็ดหนึ่งห้ามองอยู่ตรงนี้จะเป็นสองห้า
บอกเบิดนี่ก็ได้ อันนี้ก็จะได้จบษาว่าเด้อ
เนาะค่ะ
น้ำที่ผู้ว่าบนบานสันเก่ากับพ่อที่ปล่อยป่าปล่อยเต่าต้นตะเกียนน้ำตัวว่า
อ่า กลับมาเมืองเนาะค่ะก็ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ
บ่ พ่อ ต้นสน
ขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาด
เรื่องว่า ไอ้เฮ็ดคล้ายๆอยู่คำชะโนดนะ
ขีดขีดทับไปทับมาทับมาทับไป
นั่นแหละ นี่คือเส้นทางแล้วว่าน่ะ
แล้ววันนี้คือเส้นทางทางสิผ้าไปเอาโชคเอาชัย
ให้เรียกว่าเส้นหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวเสนอ
ไล่เอาเส้นหนึ่ง
อืมเรียกว่าเส้นหนึ่ง
อืมเดี๋ยวคุณรอตีจังไดบัดนี้
ไหวพระพี่พระน้องตีใส่แปดหนึ่งเดี๋ยวเลขหนึ่งใส่ลาย
อ๋อ
แป๊บนึง
อยู่แต่เลขหนึ่งเนาะ
อ๋อมันมีแปดทางบ่
แล้วก็มีแปดเส้นเนี่ยแปดทางเนี่ย
โอ
จังไดก็แปดทางคือเก่านั่น้น่ะ
มันมีแปดทางอีหลีอ่ะ
อืมอืม
เอาเอาเอา
สรุปแล้วว่าแปดหนึ่ง
คุณพ่อที่
อืมแล้วว่าแปดหนึ่ง
ครับนี่
แปดหนึ่ง
ครับ
คือที่มาของ
เตี้ยพ่อ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเด้อครับพี่
อืม
คุณพ่อ
น้องครับ
คือที่มาของแปดหนึ่ง
หันมาทางนี้ค่ะ
ครับคลิปแรกนี่
คุณพ่อเขียนเอาอยู่ตรงๆค่ะ
อ่านี่เส้นทางนี่ครับขีดไปขีดมานี่
นี่แหละค่ะเส้นทาง
บาท
แปดเส้นทาง
คุณพ่อตี
บาทนี่คือเรามาซ้ำบาทนี่
เออ
ครับ
เราซ้ำความนี่
ตีเป็นแปดหนึ่งเนาะคะ
เพิ่นมาซ้ำแล้ว
เพิ่นมาซ้ำนี่ตัวนี้อะไร เพิ่นมาซ้ำนี่ มานี่ฝันมาเราแบกลูกปืนใหญ่มาให้
ครับ
ค่ะ
ลูกปืนมันก็น้ำปอคือเมียมันแล้วก็เป็นแปด
ครับ ครับ
ลูกมันก็เป็นหนึ่งกับแปดหนึ่งคือซ้ำมาเนี่ยเนี่ย ซ้ำคืองวดที่ถือมาแล้ว
อ๋อ
เราจะมาซ้ำแบบนี้เลยผมก็มั่นใจล้วนแล้ว
คือมาซ้ำปัญหาให้แล้ว
ซ้ำมันหายแล้ว
ซึ่งความหมายของปัญหาคือเลขตัวเดียวกัน
เรียกตัวเดียวกันแต่ว่า
เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งคือกัน
นั่นละ
ก็เลยมั่นใจได้แล้ว
ก็เลยมั่นใจได้
ลูกปืน
ครับ
มันกลับหัวนี่ตัวเลข
อ่าบ่เป็นหยังอันนั้น
อันนี้ ปะหาปะนาก็จะไปเตียวส่วนสองสี่บ่ได้เด้อสินดอกต้องปิดไว้นะนี่หมายถึง
อันนั้น ตัวนั้นบ่แม่นเด้ออันตัวเลขหันบ่แม่นเด้อครับอันนั้นเบอร์โทรเพิ่นนะหั่น
แปดหนึ่งตัวเดียวเนาะแปดอ่าแปดหนึ่งตัวเดียว
ตัวเราจับอยู่เพี่ใช่ป่ะ
เอาเอาเตอร์เสเอาเตอร์เส้นแปดทิศเด้อค่ะเอาเอาตัว
ครับ
นี่ละเอาบนนั่นเนี่ย
ตัวเลขไม่ใช่นะคะ
ครับ
จดใส่สมุดไว้ก็ได้
แล้วหกห้าเพิ่นมาซ้ำบ่พ่อ
เขียนเป็น เอาเอาแต่เอาแต่แปดทิศตัวนี้ค่ะ
มาซ้ำคือกัน
เอาบัดนี้ในเรื่องของอีกอันนึงคือหกห้านี่เป็นจังไดมาจังได
อันตัวนี้กับตัวนี้ซ้ำมาเนาะแล้วแบบลูกปืนใหญ่มาให้
ครับอันนี้มาซ้ำแล้วครับ
บ้านนี้หัวมาแต่บ้านดุงกูนะหัวมาเป็นซ้ำบางไงพวกนี้หัวมาหัวมา
เหาะมา
ดี
หัวมาแล้วก็มาลงอันนั้นตัว
นะ นี่
จับกกย่างไงปึ๊บรถปั่นบางคนนี้ นั่นมากูจะลงเงามันอยู่ว่าบ่ลงดอกไว้มันเหลือ
ไม่แม่ทุบไหม
ครับ
บางสั่งวางอยู่นะ
ครับ
กูจะหัวไปลงปุ่นมันหัวไปก็พอดีหูเมีย
ครับ
หูเมียก็เลยแล้วเลยขึ้น
ค่ะนี่นี่เนาะค่ะที่เอ่อ
มือรุ่นมาเพียคนมาซ้ำดิ
ครับ
มือรุ่นมาผมมาซ้ำ
กระจำเพิ่
ซ้ำเพิ่
อืม
นได้
นก็เอาแบกลูกปืนมาอีกคือเก่าละ
สื่อออกมานะคะ
บ่
นั่นล่ะคือเพิ่นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ
อืม
ค่ะ มันก็จะส้นอยู่ตัวหนึ่งเนาะค่ะ
บาทนี่
ที่แม่ครู่มองเห็นเนาะค่ะ
เคลื่อนสุดท้ายบาทนี้
ที่แม่ครู่เห็นมันก็จะส้นกันอยู่ตัวหนึ่ง
เคลื่อนสุดท้ายเด้อ แต่ว่าผมก็ตีหัวนี่มาผมก็ตีห้าตีหกแล้วผมก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ก็จังมาเมืองเนาะค่ะ
บาทเรามาซ้ำมาซ้ำจังซี่
ครับ
มาซ้ำมา บักน้องไส้บักตุยกับบักปุ้ย เอาไอ้ไปบุญให้เจ้าพ่วงลงไปปูแม่ว่าซั่นไอ้นี่ก็ได้พ่วงบักไงไอ้นี่ก็ได้พ่วงบักไงไอ้กับน้องกัน
หาหนึ่งหาหนึ่ง กับแปดหนึ่ง
บักตุยนี่ผมก็เลยคิดว่าบักไอ้นี่เป็นหก
ก็จะมีแปดห้าเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแม่ครู่ถ้าก็
บักปุ้ยนี่เป็นห้า เขาว่าฝากไปปูเพื่อเลขสามตัว
เป็นแปดห้าเนาะปืน
ครับ
ผมก็เลยตีเอาแปด
อืม
เนี่ยหกห้าแปด
ค่ะ
ครับ
ตีเลขสามตัวน่ะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยตีไปจังที่ที่เลขปูน่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขปัญหา
ครับ
เราบ่บอกนั่นดีเพราะว่ามันอันเราเป็นปูฤาษี
ครับ
ค่ะ
บ่บอกเป็นโตตรงๆสิบอกเป็นปัญหา
อืมนั่นละ
จ้ะ
มาครับ
เอาคุณพ่อโซ่นี่ดีกว่า
กล้วยคือกันเราเราเราจูงกล้วยมากคือกัน
พ่อบ่โซ่อันนั่นโซ่อันนี่เออ เอฟ ซี เพิ่นจะได้เห็น คุณพ่อโซ่ตรงๆเด้อค่ะ
เออเอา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 
นี่แหละครับ
เออ
แต่ว่าหาหนึ่งนี่เป็นมาจังไดเนาะหาหนึ่ง
คุณพ่อโซ่ตรงๆใส่นั่นเลย
หา หาหนึ่งนี่
คุณพ่อบ่เอียง
ที่แรกมัน ที่แรกมันก็เป็นนั่นตัว ผมมันบอกไก่ร่องนึงเนาะ เป็นหลานกับยาย ขี่รถมาดิกับผู้แบกลูกปืนมาให้ละ
ครับ
หลานผู้น้อยมาตา ตามาห่วยมัน
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับทางประเทศในประเทศนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ลำลำเรื่อยๆมันๆปังๆเด้อมีโชคมีชัยน้ำกันนะครับเนาะ แนวทางเนาะทาง ช่องทางแอดมินการเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับธรรมดาครับเลขก็ต้องมีเขาไม่รุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มักก็เอาบ่มักก็ ผ่านนะพี่น้องเนาะ นี่เท่านั้นนะครับเนาะ ชอบก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้แอดจะไว้สมีก่อนเนาะ คลิปหน้าจังว่ากันไหมเนาะครับเนาะจังพอกันไหมเนาะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม